สวัสดีเพื่อนๆค่ะ พยากรณ์แบบบ้านๆมาแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นการทำนายนะคะ ในสัปดาห์ที่2นะคะของเดือนมกราคมนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนเกิดทั้ง7วันเกิดนะคะสำหรับการดูไพ่ของบุ๊กนั้นนะคะ เป็นการดูไพ่ตามหน้าไพ่เลยนะคะ วันนี้ก็มีหมูน้อยๆนะคะ มาทักทายเพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นกระปุกออมสินของบุ๊กเองนะคะ ก็อยากจะสื่อว่าช่วงนี้นะคะ ประหยัดมัธยัสถ์ได้จะดี หากว่ามีเสียงเพลงนะคะ ของเพื่อนบ้านดังลอดเข้ามา ก็ขอให้ ฟังเป็น ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เพราะว่ามัน control ไม่ได้นะคะ เขาอยู่ในช่วงปาร์ตี้ช่วงฉลองเนาะ ก็ถ้าบุ๊กสามารถตัดเสียงรบกวนออกไปได้ บุ๊กก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่นะคะ โอเค ทีนี้เนี่ย ก็เป็นคลิปเป็นคลิปประจำสัปดาห์เนาะ บุ๊กก็จะ พูดถึงดวงชะตาของเพื่อนๆทั้ง7วันเกิดนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ แยกกันออกไปนะคะ เป็นการแยกคลิปนะคะ ก็ขอความกรุณาเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปอยู่นะคะ ดูวันที่นะคะ ที่บุ๊กได้ใส่ไว้ในชื่อคลิปนะคะ ว่าเป็น ช่วงสัปดาห์ไหนเนาะนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มทำคลิปนะคะ ก็เลยยังรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวยังมีการต้องปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะคะ อย่างคลิปเมื่อวานก็เห็นว่ามืดเลยนะคะ บางคลิปก็มืด บางคลิปก็สว่างอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวบุ๊กขอทำสมาธินะคะ ในการ ส่งพลังถึงไพ่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันพฤหัสด้วยนะคะ เพื่อนๆในวันพฤหัสนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 นะคะ แล้วก็ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 นะคะ ขออภัย หายใจไม่ค่อยออกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 นะคะ ในเดือนมกราคมปี 64 นะคะ เพื่อนๆวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ บุ๊กมองเห็นได้ว่าเพื่อนๆในตอนนี้เนี่ย รู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีเขาเรียกว่า มีแผนทางการเงินใหม่ๆนะคะมีความคิดใหม่ๆนะคะริเริ่มใหม่ๆเนี่ยเยอะมากนะคะในสัปดาห์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเงินนะคะแล้วก็ความรู้สึกนะคะภายในจิตใจของตัวเองที่มีการขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะหลังจากที่ เราอาจจะเจอมรสุมนะคะหรืออาจจะเจอกับ The Devil นะคะทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองนะคะ มาเริ่มกันในเรื่องของหัวข้อนะคะการเรียนนะคะของ ชาววันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้เนี่ยบุ๊กมีความรู้สึกว่า เพื่อนๆวันพฤหัสบดีเนี่ยจะมีความก้าวหน้านะคะมีความฉลาดหลักแหลมในตัวเองนะคะแล้วก็มีความคิดที่อยากจะท้าทายสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อนนะคะแต่ถามว่าในสิ่งที่เพื่อนๆทำมาก่อนและอยากจะมีความท้าทายเนี่ยที่จะเรียนรู้นะคะอันนี้แบบเป็นเพื่อนๆที่เรียนอยู่แล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะเรียนเสริมเพิ่มเติมด้วยนะคะอันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเรียนแล้วนะคะเพื่อนๆจะสามารถเข้าใจนะคะในสิ่งที่เรียนได้เป็นอย่างดีนะคะบางคนเนี่ย ไม่มีความถนัดเลยนะคะแต่สามารถเรียนได้รู้เรื่องนะคะเหมือนเป็น เรื่องอัศจรรย์เลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะในเรื่องของการงานนะคะมีการ ริเริ่มนะคะมีหัวใจที่อิสระนะคะอยากจะเดินทางนะคะเพื่อ ไปประสบ พบผู้คนใหม่ๆนะคะ เป็นการปฏิสัมพันธ์กันเพื่อการงานนะคะและเพื่อความก้าวหน้านะคะในหน้าที่นะคะมีการจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและก็เลื่อนฐานเงินเดือนขึ้นมาด้วยในสัปดาห์นี้นะคะ ความรู้ความสามารถที่คุณมีนะคะมันก็จะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของ การเงินสัปดาห์นี้มีนิมิตหมายใหม่ๆสำหรับการเงินนะคะมีความหวังความตั้งใจนะคะที่จะสร้างเงิน ออกมาให้แบบได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะซึ่งบุ๊กมีความรู้สึกว่าในเรื่องของการงานและการเงินจะเกี่ยวเนื่องกันนะคะเพราะว่า มีหกไม้เท้านะคะในลักษณะของการเงินที่ได้ขยับขยายนะคะหมายความว่าเงินเก็บจะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เงินตัวนี้นะคะ ก็จะได้ขยายเพิ่มขึ้นอย่างที่บุ๊กบอกไปนะคะเมื่อสักครู่นะคะเมื่อการงานเนี่ยได้ขึ้นได้เปลี่ยนเลื่อนขั้นแล้วเนี่ยนะคะการเงินก็จะเปลี่ยน นะคะได้เยอะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ แล้วก็ในลักษณะนี้การเงินเนี่ยคุณจะมี อารมณ์การใช้เงินแบบเด็กๆนะคะใช้แบบตามใจตัวเองนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอยากได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะแบบ มันเป็นกิเลสในใจนะคะกิเลสที่คุณอยากจะได้นะคะสิ่งของต่างๆที่ผ่านตาบางทีมัน ไม่จำเป็นหรือมันอาจจะมีอยู่แล้วแต่คุณอยากได้อีกนะคะเป็นลักษณะของความอยากได้ขึ้นมาตรงนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆวันพฤหัสบดีนะคะ ในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะบุ๊กมองว่า มีไพ่ถ้วยขึ้นมา2อันนะคะเป็นไพ่ถ้วยเด็กนะคะแล้วก็ไพ่ถ้วยอัศวินนะคะ บุ๊กจึงขอพูดเล็งไปในลักษณะของ การที่มีคนรักเด็กกว่านะคะแล้วก็มีเป็นความรักสำหรับวัยรุ่นนะคะที่เพิ่งจะมีความ รักนะคะ เกิดขึ้นนะคะถามว่า คนที่คบอยู่ตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะบุ๊กก็ต้องมองว่าเขาเป็นคนที่ใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่เด็กกว่าเรานะคะเป็นคนที่เด็กกว่าเรา ถ้าอยากจะคบกันอันนี้เป็น สิทธิส่วนบุคคลเนาะแต่ว่า สามารถคบกันได้นะคะพูดคุยเป็นเพื่อนกันนะคะมีความคิดความเห็นตรงกันหลายอย่างนะคะก็เลยทำให้รู้สึกดีๆเกิดขึ้นในจิตใจนะคะจนอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยก็ได้นะคะ ในตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่บุ๊กเห็นอีกก็คือเป็นลักษณะของ สุขภาพบ้างนะคะสุขภาพของเพื่อนๆในเพื่อนๆวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้เนี่ย บุ๊กมองว่าจะเป็นในเรื่องของ โรคที่เกิดขึ้นมาจากความรักนะคะโรคที่เกิดขึ้นมาจากความรักนะคะแล้วก็ เรื่องของกระดูกหัวข้อเข่าต่างๆนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ เป็นปัญหาสุขภาพอันนี้บุ๊กต้องให้เพื่อนๆเนี่ย ใกล้ชิดหมอเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะแต่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะเป็นการทำนายโดยกว้างนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆเก็บแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้ก็แล้วกันนะคะ เรื่องการทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับเพื่อนๆวันพฤหัสเนี่ยนะคะช่วงนี้เพื่อนๆเนี่ยมีการเดินทางบ่อยนะคะมีการเดินทางนะคะแล้วก็ บางคนเดินทางเพื่อใช้เงินนะคะบางคนเดินทางเพื่อไปได้เงินเพิ่มนะคะบางคนเดินทางเพื่อการพบปะพูดคุยนะคะการได้รู้จักสังคมใหม่ๆเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็ต้องมีการ เขาเรียกว่าหยอดค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะแล้วก็ไปที่ไหนเห็นวัดนะคะก็แวะเข้าไปกราบไหว้หยอดค่าน้ำค่าไฟนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องดีนะคะทำให้ เงินมันไม่รั่วไหลออกไปนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆมีการขยับขยายของเงินก็จริงแต่ว่าเพื่อนๆก็จะใช้เงินออกไปด้วยนะคะอาจมันจะเป็นการรั่วไหลออกไปนะคะอันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะแล้วก็ ทำบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะถ้าวัดไหนนะคะมีลักษณะของการ ทำบุญแผ่นกระเบื้องหลังคาวัดอะไรอย่างนี้นะคะก็ไปสามารถทำได้เลยนะคะทำได้เลยนะแล้วก็ บางคนนะคะที่คิดหวังอะไรในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆวันพฤหัสนะคะสัปดาห์นี้เนี่ย การงานจะได้ขยายนะคะการเงินจะได้ขยายนะคะไปในทิศทางที่น่าพอใจนะคะไปในทิศทางที่น่าพอใจนะคะความรักนะคะเป็นลักษณะของความรุ่มหลง ลุ่มหลงจริงๆแบบหลงแบบมัวเมาโงหัวไม่ขึ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่คุณคบอยู่เนี่ยอาจจะเป็น ลักษณะของคู่เวรคู่กรรมนะคะที่ เราต้องเจอกันมานะคะแต่ถามว่าจะออกจากกันได้ไหมออกจากกันได้นะคะถ้าคุณคิดว่าการอยู่กับคู่เวรคู่กรรมมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณ ก็จะได้ออกจากกันนะคะตามที่ใจคุณต้องการแต่ว่าไม่ใช่ในสัปดาห์นี้นะคะเพื่อนๆไม่ใช่ในสัปดาห์นี้นะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการที่คุณหลงรักเขามีใจปฏิพักษ์ต่อเขา เกินปกติเนี่ยมันเป็นลักษณะของคุณอยู่แล้วเป็นลักษณะของคนที่คุณเนี่ยมี เป็นคนที่ให้ความสำคัญในความรักอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ว่ากันเป็นความ ส่วนบุคคลเป็นพื้นฐานส่วนบุคคลนะคะในนิสัยใจคอเนาะ ทีนี้จะขอ หยิบไพ่3ใบนะคะเพื่อดูว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมไหมนะคะ3ดาบ จะ High Priestess แล้วก็มี9ไม้เท้าขึ้นมานะคะอันนี้ก็ขึ้นมาเสริมในเรื่องของความรักนะคะ ในชีวิตคู่ของความรักนะคะ ที่บุ๊กพูดไปว่าคู่เวรคู่กรรมนะคะถึงคุณจะเบื่อหน้ากันนะคะคุณก็ยังจะต้องอยู่ด้วยกันนะคะมันหนีกันไม่พ้นนะคะมันหนีกันไม่พ้นนะในเรื่องของคนที่มีครอบครัวนะคะมีคู่รักสามีภรรยานะคะมันอาจจะเบื่อมันอาจจะเหนื่อยใจมันอาจจะแบบโอ้อยากจะไปแล้วนะคะแต่มันต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะไม่รู้ทำไมเหมือนกันที่มัน พาให้ฉันแบบ ไปจากคนคนนี้ไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะในเรื่องของการงานนะคะก็จะมีการ เขาเรียกว่า เฝ้ามองคุณจะยังเหมือนอยู่ในอารมณ์ที่เฝ้ามองให้งานที่คุณได้กระทำริเริ่มไปนั้นนะคะที่มันขยายผลออกมาแล้วเนี่ยนะคะคุณอยากจะเฝ้ามองดูว่ามันจะเจริญเติบโตได้ไปถึงไหนนะคะเป็นลักษณะนี้นะคะสิ่งที่บุ๊กรู้สึกขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนโสดยังโสดต่อไปนะคะไพ่บอกมานะคะคนโสดยังโสดต่อไปนะคะ หรือคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นมีความรักในสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่ามันจะ ต้องใช้เวลานานนะคะกว่าที่จะตกลงเป็นแฟนกันหรืออาจจะแค่รู้สึกดีๆกันในตอนนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้สึกรักคนคนนี้ไปแล้วนะคะแบบเจอปุ๊บรักเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะบุ๊กก็ต้องบอกว่าพระสังฆราชท่านเป็นพระนะคะ ท่านก็จะไม่สนใจเรื่องนี้นะคะอาจจะแบบ ไม่เป็นอย่างใจหวังนะคะโอเคแล้วก็เพื่อนๆวันพฤหัสในสัปดาห์นี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครที่ไม่ค่อยได้ไหว้ครูบาอาจารย์นะคะใครที่มีครูบาอาจารย์นับถืออยู่จะเป็นครูในโรงเรียนที่เคยสอนก็ตามนะคะจะเป็นครูทางจิตวิญญาณก็ตามนะคะ ขอให้ทำบุญกรวดน้ำแล้วนึกถึงท่านนะคะแผ่บุญแผ่กุศลไปถึงท่านนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยอยู่คอยคุ้มครองคุณนะคะเช่นเดียวกันเวลาคุณมีปัญหาเนี่ยคุณก็จะนึกถึงท่านแต่ว่าเวลาคุณดีคุณอาจจะลืมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าหลงลืมนะคะครูบาอาจารย์นะคะนึกถึงท่านบ้างนะคะนึกหาท่านบ้างหรือว่าถ้าท่านยังเป็น บุคคลอยู่เนี่ยก็ไปหาไปเยี่ยมท่านบ้างก็ได้นะคะโอเค สำหรับเพื่อนๆวันพฤหัสเนี่ยก็มีประมาณนี้นะคะหวังว่าจะครบทุกจุดนะคะเพราะว่ามันก็เป็นการทำนายโดยกว้างถ้าถูกไม่ถูกตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะก็ขอให้ดูไว้เป็น วิทยาทานนะคะหรือว่าดูไว้เป็นแนวทางไกด์ไลน์ต่างๆนะคะขอให้เพื่อนๆชาววันพฤหัสนะคะตั้งสติตั้งใจนะคะอยู่ในศีลธรรมมันดีงามนะคะ อยู่ในศีลห้านะคะ กันทุกๆคนนะคะขอให้มีความสุขสวัสดีค่ะ
หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พยากรณ์แบบบ้านๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีค่ะ